การเติมเงินเข้าบัตรนักเรียน Schoolbright ผ่านแอปพลิเคชัน ได้ทุกธนาคาร โรงเรียนพระแม่มารีสาทร เมื่อเข้าแอป Schoolbright กดเมนู สาม ขีด มุมซ้ายบน เลือกเมนูเติมเงิน เลือกราคาที่ระบบกำหนด หรือสามารถระบุจำนวนเงินด้วยตนเอง ตัวอย่าง ระบุจำนวนเงิน ราคาหนังสือ เมื่อกดยืนยันจำนวนเงิน ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code ทำการแคปหน้าจอมือถือ เพื่อทำการเติมเงินผ่าน Mobile Banking เข้าแอป Mobile Banking เลือกเมนู สแกน จ่าย รับ เข้าเมนูดึงไฟล์รูปภาพ เลือกรูปภาพ คิว อาร์ Code ที่แคปไว้ ตรวจสอบร้านค้าโรงเรียนพระแม่มารีสาทร กดต่อไป บันทึกช่วยจำ กดยืนยัน เข้าแอป Schoolbright อีกครั้ง ระบบแจ้งเตือนทำรายการสำเร็จ